ที่ดินมรดกใจไม่แข็งนี่อย่าลงไปเล่นเลยนะ
ทำไมครับ มาดามเคยเจอมาเหรอครับ?
โอ้โห ว้าวุ่นกันทั้งเมืองจะบอกเลย ถ้าสมมติว่าโอนมรดกกันเรียบร้อยแล้วโฉนดเนี่ยเป็นชื่อของท่านใดท่านหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่เรียบร้อยแล้วอันเนี้ย
ครับมาดาม
เล่นได้แต่ถ้ายังอยู่ในกระบวนการของศาลสั่ง
อา ครับ
ว่าผู้จัดการมรดกต้องเป็นคนดำเนินการให้ใครหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
ครับ
อย่าเพิ่งไปเล่น
อ๋อ
ให้เขาทำทุกอย่างเขาให้เรียบร้อยก่อน
ครับผม
อ่า แล้วเราค่อยไปเล่นหลังจากนั้น แต่ก็สามารถคีปความสัมพันธ์กันได้
อืม
จนแบบว่า เอ้ย พี่โอนกันเสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยไปไปซื้อไปขายกันตอนนั้นน่ะ
ครับผม
จะดีกว่า
ครับมาดามอืม มาดามครับ แล้วอย่างงี้แบบว่าสมมุติ เอาพูดตรง ๆ เนาะ พี่น้องบางทีแบบไม่ถูกกันแล้ว มันคุยกันยาก อย่างเงี้ย
อืม
มันจริงไหมครับที่เขาบอกว่าแบบนายหน้าบางทีเข้าไปเป็นตัวกลางจัดการปัญหาตรงนี้ให้
จริงๆนะก็คือนายหน้าสามารถเป็นตัวกลางในการที่ช่วยดำเนินการประสานงานอะไรต่างๆอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม อา
แต่ก็ลองคุยดูว่าเออถ้าสมมติว่านายหน้าท่านนั้นอ่ะเขา work งานแบบเยอะขนาดนั้นแล้วอ่ะจะต้องให้สัญญาปิดกับเขาหรือเปล่าหรือ
ครับ อา
จะแบบเป็นค่าจ้างเฉพาะเรื่องนี้เรื่องนี้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
ครับ อืม ต้องคุยกันให้เคลียร์อีกแผนหนึ่งนะครับผม
ใช่เลย